ครับเอ้าน้าตุ้ม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ได้ตัวไหมครับ
ยังเลย
น้ารอผมแป๊บนึงนะผมกลับไปเอาคันเบ็ดก่อนผมมาตกให้ดู
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
รีบมาเลย
แล้วเหยื่ออะไรตกสวาย
ใช้เส้นใหญ่ครับเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะ
เส้นใหญ่ เผื่อกูสองเส้นดิ <laughs> มาดูไว้ระหว่างสมิงกับเส้นใหญ่อะไรมันจะกินก่อนกัน <laughs> เฮ้ยสมิงสู้เขาอย่าแพ้เส้นใหญ่เว้ยเอาวะดูวัยรุ่นเส้นใหญ่ อ๋อดูดิโดนไหมไม้นี้ โดนเลย ชะโดชะโดชะโด ปล่อยปล่อยปล่อย โอ้โห อยู่แล้ว
หัวนะดูหัวนะ โอ้โห สารที่ไหนอะ
ในที่สุดนะครับวันนี้ก็มาถึงสักทีนะฮะ อันนี้เป็นคันต้นแบบเลยเป็น prototype ชุดแรกนะครับที่มาถึงนะครับมาถึงได้ไม่นานก็นะร้อนวิชา ก็รู้สึกดีใจนะเพราะว่ารอมาประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ครับตั้งแต่เริ่มคุยงานคุยแบบนะครับจนตอนนี้นะครับเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะฮะแต่ว่าได้เรื่องหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะต้องไป test ก่อนเลยนะฮะการ test ของผมก็คือเหมือนเดิมนะครับตกยังไงเหมือนเดิมอย่างนั้นนะฮะเราเน้นความหนักหน่วงเป็นหลักนะฮะเพราะว่าผมก็ต้องการทำคันที่มันทนมือทนตีนนะทนมือทนตีนนะเรียกง่ายก็คือเหนียวเหนียวทนทน sense ดีๆนะฮะ power lift สูงๆนะฮะตามสไตล์ที่ผมตกปลานะฮะก็เดี๋ยววันนี้จะให้ดูแง้มๆนิดนึงนะแง้มๆนิดนึงนี่อ่ะ เอาแค่นี้พอ น้อยป่ะเอาน้อยไปเอาเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้ฮะนี่นะ เป็นไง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  เดี๋ยวผมก็จะประกอบอุปกรณ์นะฮะเพื่อใช้ในการโซโล่และเอาไป test นะฮะ เรียกง่ายว่าเป็นอุปกรณ์การเกษตรนะครับเครื่องมือขุดแห้วชนิดหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับตอนนี้นะครับคันของผมก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะไล่ weight ให้ฟังคร่าวๆนะครับคันนี้ก็จะเป็น weight หกสิบสี่นะครับประกบคู่กับอัลฟานะแล้วก็สายขนาด พี สอง ตัวนี้ สตีนะครับแปดสิบหก ตัวนี้ก็สาย พี สอง เหมือนกันนะครับอันนี้โหดขึ้นมาหน่อยขยับขึ้นมาก็จะเป็นสิบ ยี่สิบนะครับตัวนี้ ประกบคู่กับซิเลียนแล้วก็ตัวนี้โหดสุดนะครับสิบสอง ยี่สิบห้านะฮะ ประกบคู่กับซิเลียนเหมือนกันสองตัวนี้ใส่ พี อี สาม เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะเอาชุดนี้นะครับไปถลุงปลาช่อนปลาชะโดกันนะครับไปลุย ก็หมายวันนี้นะที่เราจะเอาคันรุ่นใหม่ของเรานะครับไปปูยี่ปูยำนะฮะก็จะไปที่เกาะเกร็ดนะครับจังหวัดนนทบุรีนะฮะวันนี้ก็มีนัดกับอาจารย์บิวไว้นะฮะให้อาจารย์บิวแก เอาเรือตะลุยรอบเกาะนะครับปกติไอ้เกาะเกร็ดเนี่ยถ้าเวลาผมไปนะผมจะไปเดินตีส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็ไปเน้นตกปลาช่อนนะครับตามร่องสวนนำอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่ารอบนี้ไปก็อาจารย์บิวบอกว่ามีเรือไฟเบอร์ลำน้อยอยู่นะฮะสามารถไปพายวนรอบเกาะเกร็ดได้นะฮะก็เดี๋ยวจะรอคันไป test บริเวณแถวรอบเกาะเกร็ดนะครับ เฮ้ยหรืออะไรเนี่ย
หาเหยื่อสมิงครับ
หาเหยื่อนี่ครับเราอยู่กับอาจารย์บิวนะนะหัวหน้าที่เกาะเกร็ดนะฮะ <laughs> เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นรับบทเป็นไตหนึ่งวัน เดี๋ยววันนี้นะอาจารย์บิวนะจะพาผมไปตกปลาแม่น้ำอาจารย์บิวเขาส่งสายรายงานมาว่าตอนนี้เทโพนะกำลังรวมฝูงนะฮะก็เลยรีบมาเลย ค่าเรือครับ สองคน อันนี้สีน้ำถือว่าดีปะ
กลางกลาง
กลางๆเหรอ
ต้องลงวันนี้หน่อย
อ๋อต้องลงวันนี้หน่อยน้ำลงกี่โมง
มันก็ลงแล้วแหละ
ฝั่งตรงข้ามที่เราเห็นฝั่งนู้นนะนั่นคือเกาะเกร็ดนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ดีอยู่นะครับเพราะเทโพมันก็จะรวมฝูงนะฮะถ้าน้ำแดงมาก็น่าจะยากอยู่ ไป ตอนนี้นะเรากำลังจะเอาเรือซิ่งของเรานะไปลงในแม่น้ำนะฮะก็ระยะทางนี้ก็เข็นมาจากบ้านนะรวมห้าร้อยกว่าเมตรแล้วตอนนี้เหงื่อตกเลย ยกไปนะ
สว่างนู่นยกสว่าง
หนูนะ ก็ตอนนี้มีลมนะฮะ ลมก็มาค่อนข้างตึงนิดหนึ่งครับทำให้เราดู พวกฝูงปลาเทโพยากเลยนะครับ เอาสิบสี่กรัมลงก่อนเลยแล้วกันนะ
ปล่อยจมลึกๆปล่อยสักสิบวิอะแล้วค่อยเจอขึ้น
ฉันมาตามหาเทโพตัวหนึ่ง เฮ้ยไล่แล้ว
ถูกแล้ว
เฮ้ยไล่แล้ว ขึ้นน้ำโชว์เลยไหม เห็นไล่แล้ว ไม่เจอเราเรายังไม่เจอระดับน้ำที่มันอยู่เว้ย ยังไงข้างหน้าเจอเว้ยข้างหน้าหน้าหน้า เห็นไหมเปล่า เจอแล้วนะครับฝูงเทโพนะครับ ชะลอก่อนเดี๋ยวมันได้ยินเสียงไกด์ ทำไมตรงนี้มันขึ้นดีอย่างวะ
อุ้ย
เฮ้ย ไอ้ไงโอ้โหหลุด
ขึ้นมากินจากข้างล่างเลยเหรอ
เฮ้อ
ยี่สิบวิ ใกล้ๆไม่กี่เมตรหรอก
เฮ้ยโดนโอ้ยหลุด
กัดเหรอ
เฮ้ยนี่ไง เอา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  เอาเว้ยเอาเว้ย
อ่า อ่า
มันวิ่งเข้านั้นวะ
พอแล้วเรียบร้อย
โอ้โห
เรียบร้อยเรียบร้อยไม่ต้องพูด
ทำไมมันฉลาดจังวะ เฮ้ยมันรู้เลยว่ามันเป็นเสาอะ
ร้อย เรียบร้อย
ได้ตัวบ้างยังครับเอ้าน้าตุ้ม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ได้ตัวไหมครับ
ยังเลย
เดี๋ยวตุ้มวันนี้ผมตกตรงนี้ทุกวันเลย
ได้ปะ
น้ารอผมแป๊บนึงไหมผมก็ไปเอาคันเบ็ดก่อนผมมาตกให้ดู
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ตกอะไรสวายเหรอ
ได้ครับผม
ไม่เอาสวาย
เอาเทโพดิ
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะ
ครับครับ
ผมถ่ายรูปก่อน
เออ
เอาถ่ายก่อนเลย
ครับผม เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะครับ ผมรีบมาเลย
แล้วเหยื่ออะไรตกสวาย
ใช้เส้นใหญ่ครับเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะ
เส้นใหญ่
เฮ้ย
เผื่อกูสองเส้นดิ <laughs> เผื่อเส้นใหญ่พี่โลนึง ไม่ไม่เอาแล้ววะ
หลุดเยอะ
เออหลุดเยอะใส่จังหวะหลุดแล้วมันปล่อยเมือกไง ฝูงแตก พอปล่อยเมือกแล้วมันจะเหมือนเป็นการส่งสาร บริเวณนี้ให้ปลาได้รับรู้กันว่าไม่ปลอดภัย
มาแล้วครับ
เฮ้ยมาไวยังวะ ไหนเหยื่อเองเส้นใหญ่เนี่ยเหรอ
เส้นใหญ่ครับ
กินร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับต้องรอดูมันขึ้นเลยครับ
เนี่ยขึ้นข้างหน้าเยอะ ตรงเสาไฟเนี่ยสวายเพียบเลย เอาวะมาดูไว้ระหว่าง สมิงกับเส้นใหญ่อะไรมันจะกินก่อนกัน <laughs> เฮ้ยสมิงสู้เขาอย่าแพ้เส้นใหญ่เว้ย เอาวะดูวัยรุ่นเส้นใหญ่ อ๋อดูดิโดนไหมไม้นี้ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเว้ย โอ้โหหลุด
ร้อย เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยเอาแล้วเว้ยโอ้ยอยู่เปล่า โอ้
วิ่งเห็นปะ
แพ้ไว้เฮ้ยแพ้ได้
นึกว่าจะเสร็จเส้นใหญ่ซะแล้วไป
ขอถ่ายรูปได้ไหมครับ
ทีมอะไรนะ
ได้ครับ ถ่ายจากนี้เหรอวะ เรือพี่มันยิ่งไม่ค่อยนี่อยู่ balance ไม่ค่อยดีอยู่ เฮ้ยไม่ต้องลงหรอกเดี๋ยว น้ำลึกไม่ยืนเซลฟี่ข้างบนไม่ง่ายเหรอ เนี่ยยืนข้างบนเนี่ยแล้วเซลฟี่ลงมาอย่างเงี้ย
ยืนหน้าบอลเถอะ
เออ มามามา เอายัง อ่าวัยรุ่น รับเหยื่อ
โยนทีละตัว นู่นโยนขึ้นมาบนฝั่งนะพี่เด็กเด็ก
เฮ้ยเฮ้ยน้ำไหลน้ำไหล
ใช่น้ำมันแรงโยนขึ้นมาข้างบนอ่ะโยนขึ้นมาบนฝั่งอ่ะ
สวายอยู่ฝั่ง
โยนขึ้นมาเลย
โยนเลยนะวัยรุ่นแบ่งกันนะ
โยนขึ้นมาบนฝั่งอ่ะ
หนึ่งสอง เฮ้ยมีหลังเสาตัวหนึ่ง
ฝั่งตรงนี้ตัวนึง
โยนไปให้สี่ตัวแบ่งออก
เดี๋ยวโยนให้สี่ตัว มันหมานะวัยรุ่น
ครับผม
ไป
ครับ
นึกว่าจะแพ้เส้นใหญ่ซะแล้ว <laughs> สรุปเสมอกันไหมไม่มีใครได้
เดี๋ยวดอกนี้ได้แน่ครับ
แล้วก็ปล่อยให้วัยรุ่นเขา โซโล่สวายต่อนะ ไปตอนนี้เราก็มุ่งหน้านะไปอีกฟากหนึ่งของเกาะนะฮะ ตูม เผื่อมีชะโดหลงทางมา ฉันมาตามหาชะโดตัวหนึ่ง ตูม สูบกระใส่ด้วยตัวเป็นโลเลย เดี๋ยวเดี๋ยว กบยามจะกัด
สมิงดิ
ฮะ
สมิงอะ
เปลี่ยนไม่ทันดิแป๊บนึง
ทันนะอยู่นี่ มันไม่ไปไหน
แดงแป๊ดเลยเมื่อกี้
จะแห่เปล่า
กระสูบกระสูบ ตีลากกันนี่เหรอ ผ่านผ่านข้อมนี่เหรอ เอ๊บ อุ้ยโอ้ยกัดกัดกัดอุ้ยนี่ไงเรียบร้อยครับผม อ่ากระสูบกระสูบ บอกแล้วว่ามันจะอ้อมท่อ โอ้เรียบร้อยครับมาแล้วครับ แหมเมื่อกี้จังหวะนะไล่กัดก้านคอนะฮะเห็นว่ามีตัวนะครับ รีบเปลี่ยนเหยื่อก็ได้แต้มเลยนะครับ กระสูบสมิงเจ็ดกรัมครับผม ตัวแรก ไป
ข้างบนตื้น
อยู่อยู่ อยู่ ป๊อกไปป๊อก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  เรียบร้อย โอเค อืมโดนเลย บิว ชะโดชะโด ชะโดชะโด ชะโดชะโดชะโด ไม่ยืนนะเว้ยไม่ยืนนะเว้ย ปล่อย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  โอ้โหไม้แรก ตีเข้าใต้บ้านโดนเลยนะครับ
หายไม่มี
เฮ้ยอย่ายืนอย่ายืน เฮ้ยออกมาแล้ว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  ออกมาแล้วออกมาแล้ว สามสามสี่ได้เว้ย โอ้โห โอ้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  สามสี่ได้สามสี่ได้ แรก ต้องช้อนท้ายว่ะ สวิงแม่งเล็กไปหน่อย <laughs> โอ้ไม้เดียวโดนเลย
ก็ลงมา
อ้า โอ้ ฮะ ห้าโล โอ้ อุ้ย
ห้าบอกแล้วไม่ได้สารยังไงก็ไม่สาร
ห้าโลว่ะ ตีเข้าใต้บ้านนะครับไม้เดียวโดนเลยนะครับ
ลืมมาพาย
ไต่เรือไม่มีพายนะครับ
ลืม
โอ้โหเป็นไต่เรือได้ไงเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังหาหลักนะฮะหลักไว้ยึดเหนี่ยวกัน หาหลักยึดเหนี่ยวกัน
ลุกลุกลุก ระวังเบ็ด
โอเคอะ เออเนี่ยอยู่แล้ว
ดูหัวนะดูหัวนะ
โอ้โห
สารที่ไหนอะเฮ้ยระวังช่วง
เอ้ย
แบกมาแบกมา
โอ้
ขึ้นมา
ด้วยความทุรักทุเล กัดก้านคอนะครับผม เบ็ด หกโอ นะครับจากไทยสตรีทนะครับแล้วก็นี่นะครับ คันที่เรามาทดสอบนะฮะตัวนี้ยังเป็นรุ่น prototype อยู่นะครับไว้ติดตามผลงานกันยาวๆนะครับ ไต่บิวนะฮะพาไปรวย ตัวนี้บอกเลยครับตึงครับแล้วก็ด้วยความที่แบบว่าอัดยากนิดหนึ่งครับเพราะเราต้องนั่งแบบว่าเหมือนนั่งบังคับนะฮะเรือก็จะไม่ค่อยเอื้อมหน่วยในการล่อชะโดสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็อ่ะได้ขึ้นมานะครับผม เนี่ยเหลี่ยมเนี้ย ใต้บ้านเนี่ยแหละ
เลยมาต้องห้าหกหมาย ไปนั่งเบ็ด
ปาบ เอา เอาอือหืออือหือเอาเว้ย เฮ้ย บิว
ไปไปไปค่อยค่อยค่อย
control เรือไปให้หน่อย
ให้พี่ไปนะ
เฮ้ยจะเข้าไอ้นี่วะ
ใช่เหรอ
ป๊อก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 เว้ย
ใช่ปะ
ยกเลยเนี่ย นี่ไม่ใหญ่เฮ้ย โดนอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ไซส์ประมาณน่าจะสักเกือบเกือบสองนะ
อืม
โลไปปลายตัวเนี้ย โอ้ สุดยอดเลยว่ะไต่บิวหมายเดียวได้สองตัวนี่อันนี้ไม่ฟุกนะตอนแรกคิดว่าฟุกนะฮะ
พี่บอก ส่วนใหญ่จะตีปลายางเป็นผู้ประกาศกับปรากฏ
เฮ้ย บิว โดน
หางวะ เหี้ยอะไรวะเหี้ยอะไรวะอุ้ย อุ้ยเร็วจัด
แม่ง
กระดี่ใหญ่ปะเนี่ยระวังมือนะ
สิบสี่กรัม
หางมันลึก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 
ตื้อเลยว่ะ จับไว้นะ หรือกระสูบ
สูบก็มีห้าโลพี่
กระชากขนาดนี้ใช่ไหม
วายเลยวายเลย
เทโพ
ตบเลย
หางตบอ่ะ
เข้ามานั่งเลี้ยวออก สมิงติดที่หาง
เฮ้ย โดนโดน เอ้ย เทโพอีกหนึ่งตัว อันนี้กัดสมิงเต็มปาก ไซส์ สิบสี่กรัม ไอปลารวมก็ใช้ได้อยู่นะ
เออ
อ่ะตอนนี้นะเราก็นำเขาเรียกนะภาระ ขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้แล้วดูน้ำลงนะครับตอนขามานี่น้ำนี่อยู่ประมาณเกือบขึ้นมาประมาณสักเมตรกว่าเมตรครึ่งสองเมตรอ่ะตอนนี้นะฮะเพื่อนๆดูนะครับเป็นดินไปหมดแล้วนะครับ โอ้กว่าจะเอาขึ้นมาได้นะครับเหนื่อยเอาเรื่องเลยนะเดี๋ยวผมจะให้ดูผลประกอบการรวมนะ โอ้สุดยอดนี่ บอสใหญ่อ้วนตับเลยนะครับแล้วก็นี่เทโพนะครับอันนี้กัดกระดีนะครับสมิงนะครับอันนี้กัดก้านคอนะครับและนี่สิ่งที่เราจะนำมาทดสอบตัวนี้ก็พอได้เรื่องได้ราวอยู่นะฮะก็ เทียบจากการใช้งานกับหมายต่างๆก็ ก็ใช้ได้อยู่นะฮะ Power Lift ดีนะครับก็ตัวนี้พวกนี้จะเป็นคัน prototype หมดเลยนะครับยังไม่มีวางจำหน่ายนะครับเป็นชุดแรก หลังจากที่ผมได้ทดสอบนะครับก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอีกหน่อยนะครับก็ติดตามได้เร็วๆนี้นะครับ ไทยสตรีทนะครับ แล้วก็นี่เลย โอ้จะขอบคุณไม่ได้เลยนะฮะก็นี่อาจารย์บิวนะครับแห่งเกาะเกร็ดนะครับผู้ที่พามา เกาะเกร็ดนะครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็นะ มีอะไรจะกล่าวไหม ไม่มีเหรอ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมส่วนผมแล้วก็อาจารย์บิวขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ